แฟมิลี่ ไอศกรีม สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำชาไทยเกล็ดหิมะนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีผงชาไทยนะคะ ผงชาไทยตัวนี้จะเป็นผงชาไทยปรุงสำเร็จนะคะ จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีนมนะคะ นมข้นนะคะ แล้วก็จะมี นมสดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาละลายผงชาก่อนนะคะ เพราะว่าผงชาปรุงสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาไทยหรือโกโก้นะคะ เขาค่อนข้างจะละลายยากนะคะ เราต้องมาละลายโดยการปั่นก่อนนะคะ วิธีการปั่นก็คือเราจะใช้น้ำนะคะจำนวน1ลิตรนะคะ เทใส่โถปั่นนะคะ แล้วก็เอาผงชานะคะ เทใส่ลงไปนะคะ ครึ่งห่อนะคะ แล้วเราก็ปั่นนะคะ ปั่นให้เขาละลายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทใส่หม้อไว้นะคะ แล้วเราก็ละลายอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ น้ำจำนวน1ลิตรนะคะ ใส่ในโถปั่นอีกนะคะ แล้วเราก็ใช้ผงนะคะ ที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ปั่นนะคะ แบบนี้นะคะ ปั่นจนผงละลายนะคะ แล้วเราก็เทแยกใส่หม้อนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาไทย หรือว่าโกโก้นะคะ เราต้องละลายแบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มนะคะ พอเราละลายผงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาวจำนวน2กิโลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำผงชานี้ไปต้มนะคะ ต้มจนกว่าเขาจะละลายนะคะ ต้มจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ระหว่างที่เราต้มนะคะเขาก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะ ฟองตัวนี้จะเกิดจากการที่เราเอาผงไปปั่นนะคะ ก็เลยจะเป็นฟองแบบนี้นะคะ แล้วก็แค่ตักออกไปนะคะ จะไม่มีผลอะไรกับรสชาตินะคะ แบบนี้นะคะ ก็ตักฟองทิ้งไปนะคะ หลังจากที่เราต้มผงชากับน้ำตาลนะคะจนละลายแล้วนะคะ แล้วเราก็พักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เขาลดอุณหภูมิลงก่อนนะคะ น้ำในหม้อนี้นะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะจำนวน8ลิตรนะคะ เราจะนำมาผสมกับผงชาที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็เทผงชานะคะ ลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมนมนะคะ นมสดจำนวน2กระป๋องนะคะ แล้วก็นมข้นนะคะจำนวน1กระป๋องนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแพ็คถุงนะคะ เราจะใช้เป็นถุงเย็นนะคะ ขนาด9x14 นิ้วนะคะ เพื่อที่จะแพ็คนะคะ หรือจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ตักใส่ถุงได้เลยค่ะ ตักใส่แค่พอดีนะคะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ แล้วเราก็มัดปากถุงนะคะ ก็คือจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดหม้อนะคะ หลังจากที่เรามัดถุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ หรือว่าไปแช่ตู้แช่นะคะ ถ้าใครไม่มีตู้แช่ก็ใช้เป็นช่องฟิตของตู้เย็นนะคะ เราจะแช่ไว้ 1-2 คืนนะคะ เพื่อให้เขาแข็งตัวนะคะ แล้วเราถึงจะนำไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากไอติมของเราแข็งแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแกะออกจากถุงนะคะ ไม่ต้องถึงกับแข็งมากก็ได้นะคะ เพราะถ้าแข็งมากไปเราก็จะปั่นไม่ได้นะคะ แล้วก็นำมาแกะออกจากถุงนะคะ หลังจากที่เราแกะถุงเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นก้อนแบบนี้ถ้าเรานำไปปั่นมันก็จะปั่นยากนะคะ แล้วก็มาบี้บี้ให้เขา แตกตัวนิดนึงนะคะ ให้เขาไม่เป็นก้อนนะคะ บี้ให้เขานิ่มๆลงนะคะ เพราะเวลาเราไปปั่นมันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราตีจนละเอียดแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเพื่อที่เราเวลาเรานำไปปั่นมันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ ตีให้เละๆแบบนี้นะคะ ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปปั่นกันเลยค่ะ เราก็ตักใส่โถปั่นได้เลยนะคะ ใส่สักครึ่งโถนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เยอะมันก็จะปั่นยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เทใส่ถุงแยกไว้นะคะ ปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดหม้อนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเก็บนะคะ เราต้องมาคนอีกรอบนึงก่อนนะคะ เผื่อเขาจะนอนก้นข้างล่างนะคะ ไอติมของเราจะได้ไม่แยกชั้นนะคะ เราทำ10 กิโลนะคะ แนะนำให้แบ่งเก็บเป็น2ถุงนะคะ ถุงละ5กิโลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอให้ปั่นเสร็จนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปั่นไปสัก5กิโล เราก็สามารถใส่ถุงแล้วก็นำไปเก็บก่อนได้เลยนะคะ ไอติมของเราจะได้ไม่ละลายนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเก็บทุกครั้งนะคะ ให้เราคนนะคะ คนครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะเก็บนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะปั่นเสร็จนะคะ เผื่อเขานอนก้นข้างล่างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติจะไม่เสมอกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ฟิตนะคะ สัก 1-2 คืนนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ เราก็จะสามารถเอาไปตักเป็นไอติมได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมาแช่ฟิตแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านไหนใช้ถังเป็นถังสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็สามารถเก็บใส่กล่องสี่เหลี่ยมได้นะคะ หรือว่าเก็บใส่ถุง หรือว่าเก็บใส่กระปุกได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ การเก็บเราจะเก็บยังไงก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อไอติมเราก็จะประมาณนี้นะคะ แฟมิลี่ ไอศกรีม ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจและ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ แฟมิลี่ ไอศกรีม ขอบคุณค่ะ